สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังขอเสนอนะคะคลิปสั้นๆค่ะ เฟิร์นนะคะ เฟิร์นราชินีเงินค่ะ เฟิร์นนี้มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นชนิดหนึ่งที่พี่อังชอบมากๆเลยค่ะ สวยนะคะ น้องขึ้นแซมกับ ต้นแก้วสารพัดนึก ซึ่งก็งอนแง่นไปแล้วค่ะ เรามาทำความรู้จักกับต้นนี้นะคะ ราชินีเงินนะคะ เฟิร์นสวยค่ะ พี่อังชอบมากค่ะ เป็นไม้พุ่มประเภทใบนะคะ แล้วก็จัดเป็นไม้พุ่มสั้นนะคะ แล้วก็พุ่มแบบหนาแน่นค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> นี่ก็ต้นมะสังนะคะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ น้องกำลังแตกกอนะคะ ก้านของเขานี่ก็จะมี น้ำเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ขนนะคะ แต่เป็นน้ำเล็กๆเลยค่ะ แล้วก็แตกกอเป็นพุ่มๆแบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ สีเขียวนะคะ ตั้งตรงนะคะ เป็นหลอดเลยค่ะ ส่วนใบของเขานะคะ ใบนี้เป็นใบหยักลึกนะคะ เป็นแฉกเรียวแหลมค่ะ คล้ายขนนกนะคะ โดยเฉพาะใบที่ปลายสุดนะคือจะยาวแล้วก็เรียวมากเลยค่ะ พื้นใบนี่จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ กลางใบนี้คือด่างเป็นสีขาว เป็นสายคล้ายๆกับก้างปลาเลยค่ะ ลายก็สวยมากๆด้วยนะคะ ใบนี้จะอยู่ซ้ายขวาซ้ายขวาตรงกันเลยนะคะ ใบนี้สร้างด้วยสปอร์ที่มีแฉกนะคะ ใบนี้แคบเล็กมากเลยค่ะ หูนี่คือสูงขึ้นจากพุ่มใบเลยนะคะ เห็นลายไหมคะ สวยน่ารัก ถ้าเกิดเขาเป็นพุ่มๆนะคะ เดี๋ยวพี่อังก็จะเปลี่ยนกระถางค่ะ การเจริญเติบโตของเขานะคะ ปานกลางค่ะ แล้วก็ชอบที่โปร่งๆนะคะ เก็บความชื้น แล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะ หมายถึงดินนะคะ เขาชอบที่ระบายน้ำได้ดี แล้วก็อากาศถ่ายเทดีนะคะ ดินนี่ชอบดินร่วนผสมทรายหยาบๆค่ะ หรือผสมใบไม้ผุๆ หรือว่าถ่านที่ทุบๆนะคะ เพื่อความเย็นนะคะ เศษโฟมก็ได้นะคะ เศษโฟม แล้วก็ชอบน้ำปานกลาง ชอบความชื้นสูง แดดที่ รำไรนะคะ ไม่แดดจัดจนเกินไปค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะสปอร์หรือว่าแยกกอนะคะ นิยมใส่กระถางเพื่อความสวยงาม หรือว่าจัดในสวนนั่นเองค่ะ เฟิร์นมีมากมายหลายชนิดนะคะ บางคนก็นิยมที่จะทำใส่กระถางแบบแขวนนะคะ ให้เขาย้อยๆลงมา หรือว่าใส่กระถางแล้วก็ตั้งตามมุมต่างๆ ซึ่งก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย แล้วก็ดูแลง่ายมากด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พี่อังด้วยนะคะ อาจจะทำคลิปค่อนข้างสั้นๆ แล้วก็ ต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ไม่มีดนตรีนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆกับเฟิร์นค่ะ เฟิร์นราชินีเงินกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ